ดีทุกคนเรามาดูบรรดาสัตว์ของเรา วิ่ง แข่งกัน นี่ เจ้าช้างของเราจะชนะหรือไม่ มีตัวไหนจะชนะ เจ้าช้างน้อยของเรา เราต้องเอาช้างน้อยของเราด้วย ไปเลยจ้า เจ้าช้างน้อย นี่เจ้าคิงคอง ว้าว มาดูมันจะไปได้หรือยัง จะไปได้ไหม โอ้โห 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 นี่ต่อมาเจ้ามังกรตัวน้อย
น้องเราใช้ดีหน่อยไม่น่าตื่น
นี่ เป็นไงทุกคน เจ้าช้างตัวนี้ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ ช่วยผมด้วย ผมไปไม่ได้ครับ เขาไปไม่ได้อ่ะ เป็นไง โอ้โห เจ้าคิงคองติดฮะ ติดฮะ ติดฮะ ผมไปไม่ได้ฮะ โอ้โห เจ้าช้างกับเจ้าไดโนเสาร์ เขากำลัง จะแซงกันแล้ว ตัวไหนจะแซงกันได้ โย่ ไปได้ไหมเอ่ย เจ้าช้างตัวนี้ไม่ไปแล้ว เขาไม่อยากไปแล้ว นี่ โอเคจ้า จบการรีวิวแค่นี้นะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะ บ๊ายบายนะคะ